I'm forty in my right car. Bitches change, yeah, I like I ain't all this. Getting money, nigga, that my main focus. With two, two, three, you act like you don't know this. But part of beam and my niggas always rollin'. Yo, two K, me and K K.
You held me like a heartbeat, each word like a snowflake. I yearn for the distance to slowly fade away. We are young, this is right. We were meant, you and I. We are once in a lifetime, and if everything starts with tonight, it's you and
โอเค
อันนี้ก็จะเป็นฝั่งฝั่งซ้ายก็จะเป็นไฟพาสไฟเลี้ยวเอ่อไฟต่ำไฟสูงไฟเลี้ยว แต่ตัวนี้จะเป็นเมนูไว้ใช้เอ่อเซตนาฬิกาหรือว่าดูข้อมูลหน้าจอ หน้าจอก็จะมีบอก ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเอ่อเกียร์ว่างเอ่อระบบน้ำมันเครื่อง น้ำยาหล่อเย็นเอ่อระบบเอ่อแล้วก็มี เอ บี เอส ทำงานอยู่นะคะ แล้วก็มีไฟเปลี่ยนเกียร์ หน้าจอจะมีบอกอะไรบ้าง มีไฟบอกเกียร์ตรงนี้อ่าไฟบอกเกียร์ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะจะบอกว่าเกียร์เราเข้าเกียร์อะไรอยู่เนาะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นในโหมดของเมนูที่จะบอกว่าระยะระยะระยะทางรวมที่เราใช้ไปใช้ไปเท่าไหร่อ่าทริปหนึ่งตั้งค่าระยะทางจากที่หนึ่งไปยังที่หนึ่งเราสามารถตั้งเซตได้ก็คือกดค้างไว้แล้วก็มันจะเซตเป็นศูนย์
ครับผม อ๋อครับผม
ตรงนี้ยังไม่ขึ้นอะไรเพราะว่ายังเป็นรถใหม่อยู่เนาะ
ครับ
ค่ะทริปสองจับระยะเหมือนกันทริป F ก็คือน้ำมันเวลาที่มันขึ้นเตือนระดับน้ำมันเนี่ยไม่ควรจะขี่ไม่ควรจะขี่เกินสามสิบกิโลให้หาปั๊มเติมให้ได้นะคะ
โอเคครับ
ค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเอ่อค่าน้ำมันทั้งหมด
เฉลี่ย
อ่า average คือคือทั้งหมดทั้งหมดที่กินไปกินไปเท่าไหร่ตรงนี้แล้วก็อันนี้อุณหภูมิเครื่องห้าสิบหกองศาอันนี้เป็นอุณหภูมิด้านนอก
แต่ว่าปกติประประมาณเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าเราสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้เลย
ประมาณร้อยประมาณ
ไม่เกินร้อย
ไม่เกินร้อยใช่
โอเค
掃除の時間だ。